แกเล่าอย่างน่ากลัวอีกว่าตุเจ้าตรงนั้นมันมีผีแปลงร่างบางคราวเป็นนกบางคราวเป็นเสือ บางคราวเป็นกวางมาคอยรบกวนไม่ให้นอนตลอดทั้งคืน แต่เราไม่สนใจเดินตรงข้ามป่าดงใหญ่ ขณะที่เดินทางมี3คนคือเราพระเขียนและโยมผู้ชาย เมื่อเดินเข้าป่าดงในกลางป่าทึบก็ได้พบสถานที่ดังกล่าวที่ยายแก่เล่าไว้จริงๆพระเขียนก็เกิดความกลัวปอดแหกขึ้นทันทีแล้วพูดขึ้นว่าท่าน อาจารย์อย่าพักอยู่ที่นี่เลยนะ เราก็บอกว่าพักที่นี่แหละเป็นผีอะไรก็ให้รู้กันในคืนนี้เครื่องบูชาเซ่นสรวงผีต่างๆให้โยมรื้อออกไปเผาไฟให้หมดผีอะไรจะมีดีกว่าพระผมไม่กลัวพูดจบชำเลืองดูหน้าพระเขียนซีดเหมือนไก่ต้ม เราระลึกถึงคำสอนของท่านพระอาจารย์มั่นที่ว่า ไปอยู่ในป่าเปลี่ยว ภูมิเทวดามักดื้อทดลองเสมอทีเดียวไปอยู่ที่เขตขวางเช่นนี้ต้องระวังหมั่นตรวจจิตเสมอ แสงพระอาทิตย์ลับไปความมืดมิดเข้ามาแทนที่โยมได้ก่อกองไฟขึ้นทำวัดสวดมนต์เราจึงเอ่ยขึ้นว่า ขอให้พวกเราเชื่อมั่นในพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นจริงๆแล้วตรวจดูจิตและศีลธรรมว่าบกพร่องตรงไหน ในคืนนั้นเราได้อธิษฐานอยู่รุกขมูลร่มไม้ผูกกลดติดกับต้นไม้และใช้ท่อนไม้หนุนศีรษะนอนอย่างมีสติทรมานตัวไม่กลัวต่อความทุกข์ยากลำบากทุกคนให้นอนอยู่ในระยะร้องเรียกได้ยินเสียงกัน เนื่องด้วยการเดินทางตรากตรำมายาวนาน ร่างกายก็เหนื่อยล้าพระเขียนจอมขี้กลัวยังอุตส่าห์มีอารมณ์นอนกรนและละเมอเพ้อพกสร้างบรรยากาศให้แสนน่ากลัวน่าหวาดเสียวยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีก สักครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงคนโหยหวนมากระซิบบอกว่าท่าน ท่านรีบลุกขึ้นจะมีเหตุร้าย เราจึงสะดุ้งตื่นลุกขึ้นมาได้ยินเสียงสู้สู้ซ่าซ่าในบริเวณรอบๆห่างจากที่พระเขียนนอนอยู่เพียง5 วา เรารีบจุดเทียนและร้องเรียกปลุกทุกคนให้ลุกขึ้นนั่งสวดมนต์ สักพักก็ได้ยินเสียงนกร้องแปลกหูตรงกับคำบอกเล่าของยายแก่ ว่าถ้านกร้อง จะมีผีตะมอยมาดูดกินเลือด ตอนเช้ามืดเดินไปดูรอบๆที่พักเห็นรอยเสือขุดดินเป็นทางยาวพร้อมด้วยขี้ใหม่ๆของมัน รอยเท้ามันเดินวนเวียนอยู่ข้างที่พักเรานี่เองเสือมันจะมากินพวกเราแต่เดชะบุญคุ้มครองให้ปลอดภัย จากนั้นก็ออกเดินทางต่อไปยังภูเขาลูกเล็กๆมีธารน้ำตกใสสะอาดเสียงน้ำตกดังสนั่นจึงหยุดพักหนึ่งคืนในคืนนี้ไม่ปรากฏว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นโยมผู้ชายที่เดินทางมาด้วยได้ขอแยกทางไปที่อื่น วันรุ่งขึ้นได้ออกเดินทางไปจนถึงเมืองเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เข้าพักอาศัยอยู่ในสวนแห่งหนึ่งประมาณ 2-3 วัน แล้วก็ออกเดินทางต่อไปยังตัวจังหวัดเชียงรายได้พักที่ป่าช้าเล็กๆนอกเมือง พบกับหลวงพ่อองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเรามาตั้งแต่ยังไม่ได้บวชชื่อหลวงตาหมื่นหาน จากนั้นเราได้ธุดงค์ล่องป่าผ่านมาทางจังหวัดพะเยาและจังหวัดลำปางได้พักที่ถ้ำแก่งหลวง พักที่นี่3 คืนรู้สึกสบายเพราะเป็นสถานที่สงบสงัดดี ออกไปบิณฑบาตในหมู่บ้านก็ไม่มีใครสนใจใส่บาตรต้องฉันข้าวเปล่าอยู่2 วันเกลือแม้แต่ก้อนเดียวก็ไม่มี พระเขียนหมดเรี่ยวแรงเดินธุดงค์ต่อไปไม่ไหวเราจึงเดินมุ่งหน้าต่อไปก่อน เดินฝ่าป่าดงเขาท่องเที่ยวมาเรื่อยๆถึงจังหวัดอุตรดิตถ์เดินทางผ่านตลาดไปพักอยู่ที่ป่าช้าแห่งหนึ่งใกล้วัดท่าโพอยู่ที่นั้นระยะหนึ่ง ก็มีโยมมีจิตศรัทธาซื้อตั๋วรถไฟถวายเพื่อเดินทางไปถึงจังหวัดนครราชสีมา เมื่อถึงจังหวัดนครราชสีมาได้พักอยู่ที่วัดป่าสารวันกับท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม เราได้ถามถึงเรื่องท่านพระอาจารย์มั่น ท่านพระอาจารย์สิงห์เองก็ไม่ทราบเช่นกันว่าท่านพระอาจารย์มั่นท่านได้พำนักอยู่ณแห่งหนตำบลใด